กลับมาอีกครั้งกับการสอนวาดตัวละครจากอนิเมะดัง เป็นเรื่องที่ครูภรทำคลิปสอนวาดตัวละครเยอะที่สุด รูปนี้วาดแบบเต็มตัว แอคชั่นเท่ๆ เดี๋ยวมาขึ้นโครงสร้างเป็นรูปทรงง่ายๆกันก่อน วงรีคือศีรษะ เส้นตรงคือกระดูก วงกลมเล็กๆ คือข้อต่อต่างๆ เช่นหัวเข่าหัวไหล่ ขีดเส้นระดับตาให้ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของวงรีเล็กน้อย เส้นตรงแกนหน้าเอียงไปทางซ้าย วาดรูปทรงของตาที่เส้นระดับสายตาได้เลย ดูระยะห่างของตาให้ดี อย่าให้ใกล้กันเกินไปหรือห่างเกินไป พอได้รูปทรงแล้วเริ่มเก็บรายละเอียดได้เลย เส้นตาบนหนากว่าเส้นตาล่าง แลเงาตาดำไว้เบาๆ เหลือแสงสีขาวไว้ด้วย จมูกอยู่ใกล้ๆกับตาด้านซ้าย เดี๋ยวลบเส้นโครงหน้าออกก่อน เวลานักเรียนร่างภาพให้นักเรียนร่างเบาๆกันก่อนนะคะ ไม่ต้องเน้นเข้มๆเหมือนครูนะ คุณครูภรวาดเข้มๆเพื่อให้นักเรียนเห็นชัดๆนะ แต่ถ้าเน้นแบบนี้แล้วตอนระบายสีจะมีปัญหา ลบเส้นวงรีออก เราจะวาดรูปหน้ากันแล้ว กำหนดคางไว้ใต้ปาก เส้นขอบหน้าติดกับตาด้านซ้าย ลากลงมาถึงระดับจมูกแล้วหุบเข้ามาที่คาง เช็คระยะห่างจากตาด้านขวาแล้วกำหนดขอบหน้าอีกข้าง วาดหูและหน้าผาก ต่างหูที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมยาวๆสะบัดขึ้นมา เป็นต่างหูที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ ในเรื่องนี้มีใครนะที่ใส่ต่างหูแบบนี้ คุณครูวาดผมแล้วก็เผลอลบไป ไม่เป็นไรมาวาดตาสองชั้นกันก่อน แวะแลเงาเบาๆที่หัวตานิดหน่อย เดี๋ยวกลับมาวาดผมกันต่อ คนนี้ผมค่อนข้างจะวาดยากหน่อย ค่อยๆดูไปนะคะ คุณครูจะเริ่มจากผมที่อยู่ติดกับขอบหน้าก่อน ดูถึงตอนนี้แล้วถ้าใครเป็นแฟนของดาบพิฆาตอสูร น่าจะพอเดาออกนะคะว่าคุณครูกำลังวาดใครอยู่ ต่อจากนี้ประมาณ1นาทีคุณครูภรจะมีการพูดสปอยถึงเรื่องนี้นะ ถ้านักเรียนคนไหนไม่อยากฟังแต่อยากวาดตามปิดเสียงไปก่อนนะ คนนี้เป็นคนที่เก่งที่สุดในเรื่องนี้เลย แม้แต่อสูรอย่างมูซันก็ยังสู้ไม่ได้ ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ มูซันจะไม่กล้าออกมาเลย น่าเสียดายตอนที่เขากำลังจะฆ่ามูซันได้สำเร็จ มูซันดันใช้วิธีระเบิดกระจายร่างหนีไปเลย อีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียวแท้ๆ ตอนนั้นคุณทามาโยะเจ็บใจมาก เขาเป็นนักดาบอัจฉริยะ ฝีมือระดับเทพส่งมาเกิด ผู้คิดค้นปราณตะวัน ซึ่งเป็นปราณที่ไว้ต่อสู้กับมูซันได้ แต่ตอนหลังปราณนี้ได้สูญหายไป เพราะมูซันได้กำจัดผู้สืบทอดปราณนี้ทั้งหมด คนที่ยังฟังอยู่ โดนครูภรสปอยไปเยอะเลยนะ ดาบพิฆาตอสูรเป็นเรื่องที่ครูภรชอบมากๆ ช่วงนี้ในโรงภาพยนตร์กำลังฉาย ดาบพิฆาตอสูรตอนล่าสุด ภาคปราสาทไร้ขอบเขต ถือเป็นศึกสุดท้ายที่ทุกคนรอคอย ดูตัวอย่างแล้ว ทั้งภาพและเสียงจัดเต็มมากๆ ดูถึงตอนนี้ใครที่รู้จักบุคคลคนนี้ ช่วยพิมพ์ชื่อของเขาคอมเมนต์มาตอบคุณครูภรหน่อยนะ ตอนนี้คุณครูกำลังขึ้นโครงสร้างของผมที่สะบัด ให้เกิดเป็นทิศทางและรูปทรงง่ายๆก่อน วาดคอเป็นแนวนอนต่อจากหน้าลงมา นักเรียนร่างเบาๆนะคะ รูปนี้ช่วงคอ ไหล่ และตัว จะวาดยากนิดนึงเพราะว่าซ้อนๆกันอยู่ เดี๋ยวตรงไหล่ต่อมาที่แขน นักเรียนจะเห็นว่าคุณครูวาดผิดแล้วลบออก แต่ลบไม่ค่อยออกเพราะว่ากดเข้มไปหน่อย มาเริ่มวาดกันใหม่นะ ดูจากเส้นใหม่ที่เข้มๆนะคะ เส้นโค้งๆต่อๆกันคือรอยยับของแขนเสื้อ ตรงนี้เป็นชายผ้าแหลมๆ เป็นแขนเสื้อที่มีปลายแขนแบบกว้างๆ เราจะเห็นชายผ้าแขนเสื้อสะบัดไปมา เขากำลังงอข้อศอก วาดข้อมือค้างไว้ก่อน ใกล้ๆศีรษะมีรอยยับเป็นเส้นโค้ง3เส้น ส่วนที่กำลังวาดอยู่ คือผ้าที่ผูกตรงเอวนะ คุณครูเริ่มวาดจากตรงกลางก่อนแล้วค่อยออกไปทางซ้ายและขวา วาดมือต่อจากข้อมือที่ค้างไว้ ลบเส้นโครงสร้างกระดูกและข้อต่อออก เดี๋ยวมาวาดแขนอีกข้างกัน แขนข้างนี้ยกขึ้นด้านบน ปลายแขนเสื้อสะบัดออก เพื่อให้เกิดความรู้สึกแรงและเร็ว หยุดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาวาดมือ เดี๋ยวคุณครูภรเปลี่ยนมาวาดกางเกงก่อน เป็นกางเกงแบบขาบานๆ แล้วก็มีจีบด้วยนะ แล้วยังงอขาอีกต่างหาก ก็จะวาดยากนิดนึง นักเรียนค่อยๆวาดตามคุณครูไปนะคะ วาดตามให้ทันนะ รับรองสนุกแน่ๆ ถ้านักเรียนอยากให้คลิปเล่นช้าลง สามารถตั้งค่าปรับความเร็วได้นะคะ ถ้าดูใน YouTube กดปรับได้ที่รูปฟันเฟืองมุมขวาด้านบน ถ้าดูใน TikTok กดค้างที่คลิปวิดีโอ แล้วจะมีคำว่าความเร็ว กดเลือกปรับได้เลยค่ะ วาดความหนาเพื่อให้เกิดพื้นรองเท้า แบ่งเท้าตรงส่วนนิ้วโป้ง ใส่สายเป็นรองเท้าเกี๊ยะแบบหูหนีบ กำหนดความกว้างของฝักดาบแล้วใช้ไม้บรรทัดช่วยให้ตรงนะ เสร็จแล้วมาวาดขากางเกงอีกข้างกัน ครูภรกำหนดหัวเข่าไว้ก่อนให้อยู่ในระดับสูงกว่าเท้าอีกข้างเล็กน้อย เป็นหัวเข่าแบบติดพื้น วาดรอยยับให้ถูกตำแหน่งนะคะ ด้านหลังมีเท้าที่อยู่ที่พื้นส้นเท้ายกขึ้นด้วย วาดข้อเท้า แล้ววาดหักมุมเป็นเท้าลงมา แบ่งนิ้วโป้ง เส้นคล้ายสระอา วาดสายหูหนีบและพื้นรองเท้า วาดมือข้างที่ถือดาบกัน คุณครูร่างกำหนดฝ่ามือและเส้นของดาบไว้ก่อน พอได้ตำแหน่งที่ถูกต้องค่อยเก็บรายละเอียดนะ ดาบจะมีลักษณะโค้งหน่อยๆ ค่อยๆร่างไปเบาๆให้ได้ขนาดก่อนนะ ข้างนี้เราคงใช้ไม้บรรทัดช่วยไม่ได้ ลืมบอกไป รูปนี้นอกจากจะสอนร่างภาพแล้วยังสอนระบายสีไม้ด้วยนะคะ จัดเต็มเป็นพิเศษให้กับดาบพิฆาตอสูรภาคสุดท้าย พอระบายสีแล้วนักเรียนจะได้เห็นใบดาบเปลี่ยนเป็นสีแดง ครูจะแรงเงาสีดำไว้นิดหน่อย เพื่อให้ภาพที่ร่างไว้ดูชัดเจน แต่นักเรียนไม่ต้องแรงเงาเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ เดี๋ยวใช้สีไม้สีดำระบายเลยดีกว่า มาถึงส่วนที่ยากแล้วคือส่วนของผม ตอนแรกเราแบ่งผมไว้เป็นช่อๆแบบคร่าวๆ ตอนนี้คุณครูจะใส่รายละเอียดของปลายผมของแต่ละช่อนะคะ ที่นักเรียนจะเห็นเป็นปลายแหลมๆเยอะๆ อาจจะดูงงๆหน่อยแต่ถ้าสังเกตดีๆ มันคือผมที่ยื่นออกมาเป็นรายละเอียดของผมแต่ละช่อที่เรากำหนดไว้ตอนแรก ค่อยๆวาดตามคุณครูไปนะคะ ถ้าวาดผมได้นักเรียนก็เก่งขึ้นมากๆเลย สำหรับนักเรียนที่ฝึกวาดรูปกับครูบ่อยๆแล้วน่าจะทำได้แน่นอน นักเรียนที่เพิ่งมาดูแล้วชอบการวาดรูปแบบนี้ คุณครูภรมีทำคลิปสอนวาดอนิเมะดังๆไว้ในช่องเยอะมากๆเลย อย่างเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ย มีสอนวาดไปแล้วไม่ต่ำกว่า10คน เป็นแบบคลิปยาวสอนละเอียดสอนทีละขั้นตอนด้วย สอนช้ากว่าคลิปนี้อีก นักเรียนลองไปหาดูในช่องครูภรสอนศิลปะนะคะ รับรองว่านักเรียนฝึกวาดตามกันได้แน่นอน ก่อนถึงปลายผมวาดเส้นหยักๆเพื่อแบ่งเป็นสีผมนะคะ เดี๋ยวตอนระบายสีเราจะระบายสีปลายผมเป็นสีแดงกัน ตอนนี้คุณครูวาดเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเตรียมสีไม้กันมาเลย คลิปนี้คุณครูใช้สีไม้ยี่ห้อคอลีนแบบ 12 สีเท่านั้น ครูภรใช้ยางลบดินน้ำมันสแตมป์เพื่อให้เส้นวาดเข้มน้อยลงหน่อย เส้นที่คุณครูวาดเข้มไปเดี๋ยวตอนระบายสีแล้วจะสกปรก สามารถใช้ยางลบปกติลบเบาๆก็ได้นะคะ เอาสีเนื้อระบายก่อนเลย เว้นส่วนของตาขาวไม่ต้องระบายสีเนื้อนะ เอาสีน้ำตาลระบายเบาๆผสมกับสีเนื้อให้เป็นสีเนื้อเข้ม ระบายเฉพาะในส่วนของเงานะคะ ทีนี้เราก็จะระบายสีเนื้ออ่อนเข้มแบบนี้ ที่แขนและมือทั้งสองข้างด้วย ปราณบนหน้าผากระบายด้วยสีแดง ส่วนที่เป็นรายละเอียดเล็กๆอย่างนี้ เราต้องระบายให้คมชัด นักเรียนเหลาดินสอให้แหลมๆหน่อยนะ ที่ปลายผมทุกๆเส้น ก็เป็นสีแดงเหมือนกัน ใช้สีแดงตัดขอบให้คมชัด แล้วระบายให้เป็นสีแดงทุกเส้นเลยนะ เดี๋ยวคุณครูจะใช้เวทมนต์ของการตัดต่อ ดีดนิ้วให้เสร็จไปเลยทีเดียว ใบดาบก็ถูกย้อมเป็นสีแดงด้วย ถ้าเป็นไปได้คุณครูจะระบายสีที่ใช้เหมือนกันให้เสร็จไปในทีเดียวเลย จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ่อยๆ เอาสีดำมาเก็บรายละเอียดและตัดเส้นให้สวยทั้งหมด ครูเริ่มจากตรงใบหน้าก่อนเพราะใบหน้าระบายสีอื่นๆเรียบร้อยแล้ว สีไม้สีดำเอามาเน้นและตัดเส้นได้สวยดีค่ะ เพราะว่าเป็นแบบสีดำสนิท เพราะฉะนั้นเวลาร่างภาพนักเรียนไม่ต้องกดเข้มๆนะคะ เพราะยังไงตอนหลังเราจะใช้สีไม้สีดำหรือใช้ปากกาตัดเส้นตัดอยู่ดี เดี๋ยวตรงผมคุณครูจะระบายสีดำเฉพาะผมที่อยู่รอบๆหน้าก่อนนะ เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ นักเรียนตัดขอบให้คมและระบายให้เนียบนะ ส่วนนักเรียนที่ชอบวาดรูปแล้วอยากมาเรียนวาดรูปกับครูภรโดยตรง คุณครูภรเปิดสอนศิลปะอยู่ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้าชั้น 2 มีสอนทั้งวาดการ์ตูน วาดภาพเหมือน เทคนิคสีต่างๆ การออกแบบเขียนแบบและงาน DIY ด้วย โดยมีครูภรสอนเองทุกรอบ ถ้าสนใจสามารถติดต่อสอบถาม รอบเรียนและราคาของคอร์สต่างๆได้ตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่นักเรียนที่เคยฝึกวาดภาพตาม YouTube หรือ TikTok ของครูภรมาก่อน พอได้มีโอกาสมาเรียนกับครูภร จะเห็นเลยว่านักเรียนมีทักษะและสมาธิดีมากๆ ฝีมือดี เรียนรู้ไว คุณครูมีสอนทั้งแบบเป็นครั้งและแบบเป็นคอร์ส ใครมีโอกาสมาแถวปิ่นเกล้า ติดต่อนัดมาเรียนกับคุณครูได้นะคะ ส่วนนักเรียนที่อยู่ไกลกันไม่เป็นไรนะ สามารถเรียนรู้ได้จากคลิปสอนของครูภรทั้งใน TikTok และ YouTube เรียนรู้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ถ้าฝึกวาดออกมาแล้วสวยสามารถส่งให้คุณครูภรดูได้ ที่ Facebook สอนศิลปะ Think About Art เมเจอร์ปิ่นเกล้านี้นะคะ มีนักเรียนส่งมาให้คุณครูภรดูเยอะเลย อย่าลืมกดติดตามคุณครูภรด้วยนะ ตอนนี้ในภาพคุณครูกำลังระบายผมที่สะบัดอยู่ด้านหลัง คุณครูจะใช้สีดำระบายแบบไล่น้ำหนักอ่อนเข้ม เพื่อให้เกิดแสงเงา และส่วนที่เป็นแสงคุณครูยังใช้สีแดงระบายทับสีดำ ทำให้เกิดเป็นประกายแสงสีแดงด้วย ส่วนสีทองของดาบคุณครูใช้สีเหลืองกับสีน้ำตาล ทำให้เกิดแสงเงาของสีทองนะคะ เอาสีน้ำเงินระบายอ่อนๆในส่วนของเงาของสีขาว ส่วนแสงของสีขาวปล่อยกระดาษไว้เลยไม่ต้องระบาย ทุกๆสีมีแสงและเงาหมดเลย แม้แต่สีขาวด้วย ระบายส่วนของเสื้อกันต่อ คุณครูจะใช้สีดำระบายเบาๆ เพื่อเป็นเงาของเสื้อกันก่อนนะ จริงๆแล้วเสื้อตัวนี้เป็นสีแดงเข้ม เดี๋ยวคุณครูไล่เงาเสร็จแล้วจะลงสีพื้น คุณครูจะใช้สีพื้นเป็นสีแดง แล้วค่อยใช้สีน้ำตาลระบายทับให้เข้มอีกทีนึง นักเรียนสังเกตไหมคะว่าตอนนี้เรากำลังระบายสีแต่คล้ายการแลเงามากๆ เพราะว่าสองเทคนิคนี้นำมาผสมกันภาพจะยิ่งสมจริงมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวคุณครูระบายสีพื้นเป็นสีแดง ไปให้หมดเลยนะ ตรงไหนที่เราแรเงาด้วยสีดำไว้ก่อน มันจะกลายเป็นสีแดงเข้ม แล้วเดี๋ยวคุณครูจะเอาสีน้ำตาลมาระบายทับทั้งหมด ระบายให้ทั่วแบบเบาๆนะ ให้สีแดงนี้กลายเป็นสีแดงอมน้ำตาล ระบายเสร็จเป็นแบบนี้เลย สีแดงดูสดไปนิดนึง เอาสีน้ำตาลไล่ต่ออีกนิด พอเราลงสีแดงไปทั่วแล้ว สีดำมันจะเบลอๆลง เราก็จะใช้สีดำเน้นขอบเพิ่มความลึกให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีสีแดงที่อยู่ตรงหูของรองเท้าหนีบด้วย ระบายต่อกันอีกนิดนะ ใกล้เสร็จแล้ว เหลือในส่วนของกางเกงสีดำ คุณครูจะใช้การแรเงาแบบไล่แสงเงาคล้ายๆที่ไล่ตรงผม ส่วนไหนที่อยู่ลึกก็จะเป็นสีดำสนิท ส่วนไหนที่อยู่ด้านบนหรือเป็นส่วนที่โดนแสง คุณครูก็จะแรเงาให้สีดำอ่อนลง ไม่อย่างนั้นเราจะไล่รอยยับของสีดำได้ยากมากๆ สังเกตนะคะ คุณครูจะไล่ไปทีละส่วน ตรงนี้จะยากหน่อยนะ นักเรียนที่วาดตามอยู่ เหลาดินสอให้แหลมบ่อยๆ เพราะว่าต้องใช้ความละเอียด เพื่อให้ภาพออกมาดูสมจริง เดี๋ยวพอคุณครูไล่แสงและเงาด้วยสีดำไปครบทั้งกางเกงแล้ว คุณครูจะใช้ผสมสี ในส่วนของแสงอีกครั้ง จำได้ไหมคะ ส่วนผมคุณครูใช้สีแดงไล่กับสีดำทำเป็นแสง แต่ส่วนกางเกงคุณครูจะเปลี่ยน คุณครูจะเอาสีน้ำเงิน ระบายผสมในส่วนของแสงของสีดำค่ะ การระบายผสมเราไม่ต้องกดน้ำหนักเข้มสุดนะ เป็นน้ำหนักกลางๆไล่ผสมกันพอให้เรียบ มันจะทำให้เรียบขึ้นและเกิดประกายของแสงสีด้วย เดี๋ยวขากางเกงอีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะ ถึงตรงนี้แล้วใครยังดูคลิปนี้อยู่บ้างนะ คลิปนี้ค่อนข้างจะยาวเลย คนที่ยังดูอยู่ต้องเป็นคนที่ชอบวาดรูปมากแน่ๆเลย หรือไม่ก็ชอบดาบพิฆาตอสูร หรือชอบโยริอิจิ ไหนขอดูหน่อยซิว่ายังเหลือใครบ้าง ใครที่ยังดูอยู่ช่วยพิมพ์คอมเมนต์คำว่า YT แล้วส่งมาให้คุณครูภรหน่อยนะ คุณครูอยากเห็นจังว่ายังมีใครดูอยู่บ้าง ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมคุณครูภรจนถึงตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย